เหลือ A กับ86สุดท้าย
แต่ว่าไอ้เนี่ยคือเข้ามา
ไอ้ก้อยอ่ะมันต้อง
แล้วก็อ๋อแล้วก็ไอ้นี่ที่เขาปาดแล้วมันยิงขายออก
มันถึงจะเข้าคอร์ด
รู้ว่าทำไม
มันไม่น่าทันเด็กเราน่าจะต้องไปใช้กับ มันก็ประเมินในเบื้องต้นว่าล้าไม่ล้าจาก อย่างทีมชาติมันมีพวก GPS ใช่ป่ะเด็กเรามันไม่มีเงี้ย ตอนแรกเราไม่เห็นความสำคัญของการแบบถามอะแต่ความจริงมัน เขายังย้อนกลับมา
โหมดไอ้เหี้ยต้องให้พี่ซันบอกให้แล้วแปลที่ร้านไม่มีแขวนอยู่ในกล่องเปิดมาเขียนชื่อ
บ่อยนะที่รองเท้าดีๆเข้าแล้วสุดท้ายแล้วแบบรับ
โอ้
ดาราได้ไปหมดไม่ต้องลง
มึงจะหวังอะไรเหี้ยมัน raffle มันก็ตีไปเลยว่ามึงจะซื้อคือ resale
raffle มันไม่ได้อยู่แล้ว มันไม่มีอยู่จริง
แล้วเวลาเด็กมาใหม่ก็บวกเข้าไปใส่ลูกมันแล้ว
เอ้า
ที่พี่เคยบอกว่าใช้แอปชีตไปพี่ยังไม่เคยรู้
โอ้
เวลามึงขายมึงขายกำไร ถ้ามึงชอบสีม่วงมึงก็ต้องโมโจโจโจ้
ซื้อมาแล้ว
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อมาแล้ว
กูซื้อที่ชาร์จมา
กล้วยมันสีเขียว
โจโจโจ้
กล้วยเขียว
โอ้ยนี่เขาได้ไง
ตอนแรกจริงจังที่จะเอาไปจากตอนแรกจะเอา3ตัวคือไม่เอาไอ้ตัวหลักเลย
แล้วเขาแต่ง
เออสปาเล็กซื้อไม่ได้สักอย่าง
เขาอยากบอกกราฟเลย
ตอนนั้น
ง่ายเลย
สเปียร์ มีตัวคอยาวกับแรปเตอร์
ทำตั้งนาน